สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าชัยธวัฒน์ กัณวีร์วันนอตอบด่วน FC เพื่อไทย ถามเรื่องล่าแม่มด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ ปีใหม่สิริกุล ซึ่งเป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย ปีใหม่เนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ปีใหม่บอกว่าตอนนี้คุณอมรัตน์เนี่ยกลับมาแล้ว หมออ๋องปฏิพัฒน์รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1บอกว่าจะพาคุณอมรัตน์เนี่ยแถลงข่าวลาออกจากที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่1เพื่อแสดงความรับผิดชอบเหตุคุกคามกับปีใหม่ คำถามคือวันและเวลาอะไรคะ ฝากถึงคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคของคุณอมรัตน์ ช่วยติดตามเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะสมาชิกพรรคของท่านเนี่ยคุกคามประชาชนล่าแม่มดปิดปากคนที่เห็นต่างกัน ฝากคุณกนวีสืบแสงหัวหน้าพรรคหมออ๋องช่วย ดูแลเรื่องนี้ตามสโลแกนของพรรคที่บอกว่ามนุษยธรรม นำการเมืองด้วยนะคะ คุณอมรัตน์ลูกน้องของหมออ๋องสมาชิกของพรรคท่านละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงค่ะ ฝากท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภา ช่วยดูแลหมออ๋องให้รักษาคำพูดที่ให้เอาไว้กับประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆประชาชนช่วยกันทวงถามเจ้าหน้าที่รัฐให้ปฏิบัติหน้าที่คืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนอย่าปล่อยให้พวกเขาช่วยกันเป็นมวยล้มต้มคนดูนะคะ